ก็ มาจากการที่เรามีท่านผู้นำเนาะให้เรามาอยู่ร่วมกันแล้วก็ ช่วยกันคิดช่วยกันทำและถ้าสถาบันประสบความสำเร็จจริงๆก็มาจากเราทุกคนนั่นแหละไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง
ตอนนี้ลาดกระบัง มันเคยเป็นลักษณะแบบนั้นเดินด้วยคนคนเดียว แต่ถ้าหลายๆคนสามารถที่จะเข้ามาร่วมกันได้คนที่เดินคนเดียวนั้น เขาจะไม่เดินคนเดียวเขาจะเดินด้วย การ support ที่ถูกต้อง
แถลงวิสัยทัศน์ กักไว้ก่อนแค่นี้ก็เยอะแล้ว แต่ในใจมีหลายอย่าง เด็กสทรสู้ใครก็ได้ ทุกคนในที่นี้ไม่แพ้มหาลัยในประเทศไทย คนเดียวเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบได้ คนเดียวเท่านั้น
ผมว่าถูกทางอย่างยิ่งครับ เพราะว่าเป็นการอาศัยหลักความมีส่วนร่วมของคณาจารย์ของบุคลากรส่วนใหญ่ของสถาบัน ก็จะทำให้องค์กรเนี่ยรับทราบถึงปัญหาที่แท้จริง นะครับ เป็นการเปิดใจกันระหว่างองค์กรกับบุคลากร
ต้องบอก ไม่ต้องบอกเรื่องราว
ขอโทษอะไรเนี่ย มคอ
ว่าขณะที่เราเผชิญ
ท้ายสุดก็คือสิ่งที่ทำมาในวันนี้ค่ะ ตั้งแต่เช้าถึงตอนเย็นเนี้ยกิจกรรมช่วยกันระดมความคิดเห็นต่างๆ เพื่อนำความคิดเห็นนั้น สู่ผู้บริหาร เพื่อจะนำไปแก้ปัญหาต่างๆ พัฒนา KMTL ของเราต่อไป ค่ะ
หลังจากที่มานะคะอันแรกเลยก็ต้องบอกว่าเราได้ระบายความในใจนะคะแต่จริงๆคำว่าระบายมันอาจจะดูแรงไปหน่อยนะคะจริงๆมันเป็นเวทีที่เราได้มาพูดคุยซึ่งมันเป็นเวทีที่น่าจะถูกที่ถูกเวลาเหมาะสมละสิ่งที่ได้กลับไปก็คือเราได้แรงบันดาลใจในการทำงานนะคะมันเป็นกำลังใจที่บอกไม่ถูกนะคะก็อีกสิ่งหนึ่งมันก็จะเกิดความคาดหวังขึ้นในการมาครั้งนี้ก็คือไม่อยากให้มันจบแค่ตรงนี้อยากให้สิ่งที่เราพูดเราทำกันในวันนี้นะคะมันเกิดมาเป็นรูปธรรมก็คือให้ผู้บริหารเขานำไปสานต่อให้เกิดเป็นรูปธรรมค่ะ